สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารับฟังเรื่องราวของพระราชวังต้องห้ามหรือพระราชวังกู้กงนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนเป็นอย่างมากนะคะ พระราชวังต้องห้ามหรือพระราชวังกู้กงตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจัตุรัสเทียนอันเหมินซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าเยี่ยมชมผ่านประตูเทียนอัน รอบๆบริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินเรียกว่าอาณาเขตหลวงนะคะ พระราชวังต้องห้ามในอดีตเป็นสถานที่พักอาศัยของจักรพรรดิสนม ขันที และข้าราชการระดับสูงที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ประชาชนทั่วไปไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ โดยเป็นพระราชวังหลวงของจักรพรรดิมาตั้งแต่ราชวงศ์หมิงจนถึงราชวงศ์ชิง ภายในพระราชวังมีบริเวณกว้างขวางนะคะ มีห้องถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้อง พระที่นั่ง เจ็ดสิบห้า องค์ หอสมุด และห้องลับต่างๆ มีสวน มีลานกว้าง ถูกปิดล้อมด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่ ก่อเป็นกำแพงสูง สิบเอ็ด เมตรนะคะ ซึ่งเรียกว่านครหลวง นครหลวงนี้จะมีมีความสำคัญก็คือเป็นลำดับชั้นการปิดล้อมพระราชวังชั้นในกับพระราชวังชั้นนอกนะคะ พระราชวังต้องห้ามใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมด สิบสี่ ปี เป็นที่พำนักของจักรพรรดิทั้งหมด ยี่สิบสี่ พระองค์ พระราชวงศ์หมิง สิบสี่ พระองค์ พระราชวงศ์ชิง สิบ พระองค์ พระราชวังต้องห้ามถูกยุติการเป็นศูนย์กลางทางการเมืองพร้อมทั้งการเสียสละพระราชสมบัติของจักรพรรดิองค์สุดท้ายในมหาจักรวรรดิจีน ปัจจุบันนะคะ แม้ว่าประเทศจีนจะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว พระราชวังต้องห้ามก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีน และได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโกให้เป็นแหล่งมรดกโลกในนามพระราชวังหลวงแห่งราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงในปักกิ่งและเฉินหยาง
มีตำหนักสามตำหนักไข่ยิ้มก็มีสามตำหนักทั้งหมดหกค่ะนะอันนี้ตำหนักแรกค่ะ <laughs> ดูหน้าตาเขาดิ <laughs> อ่าตำหนักแรกที่เราเห็นนะคะ อันนี้เป็นตำหนักที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นตำหนักที่สำคัญที่สุดในวังนี้ชื่อว่าตำหนักไทเหอเตียนเราดูนะ ข้างล่างสร้างด้วยหยกขาวสามชั้น อันนี้ไม่ได้หินนะลองจับดูมันเย็นมากหยกเป็นของที่ดูดความเย็น เป็นหินหยกเกรดต่ำสมัยก่อน ภาษาจีนเรียกว่าฮั่นแปะยี่ยี่เนี่ยคือหยกหยกขาวเกรดต่ำสมัยก่อนไปจับดูอันเนี้ยเย็นมากเลยเย็นเลยนะคะหยกเป็นของที่ดูดความ